ซี ศิวัฒน์ยอมพูดแล้วหลังแต่งงานมานานแต่ไร้แววทายาทเรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งนักแสดงพิธีกรสุดหล่อเก่งมากความสามารถสำหรับนักแสดงหนุ่มซี ศิวัฒน์ที่โลดแล่นอยู่ในวงการมาอย่างยาวนานล่าสุดขยับตัวมาเป็นนักร้องปล่อยซิงเกิลแอบรักทั้งร้องทั้งเต้นปลุกกระแส T-Pop พร้อมเผยเรื่องลูกในรายการโต๊ะแหม่มกับพิธีกรตัวแม่หนูแหม่มสุริวิภาที่แต่งงานกันมานานแต่ไม่เห็นวี่แววใจอ่อนจะมีน้องกันสักทีไม่คิดจะมีลูกกันบ้างหรอผมก็พยายามลองดูครับมันก็ไม่ได้แต่ว่าก็คุยกันแล้วครับคือมี่เขาบอกว่าแบบนี้ก็มีความสุขดีเหมือนเราจะไปทำอะไรจะไปไหนก็ได้ไม่ต้องมีห่วงหิ้วกระเป๋าปุ๊บไปได้เลยมีความสุขแล้วหลายคนถามว่าแก่ไปแล้วใครจะดูแลเราสองคนก็คุยกันแล้วว่าจะไปอยู่พวกเวลเนสเลยละกันอย่างน้อยเราเสียชีวิตไปบ้านหลังนี้เราก็ยกให้คนอื่นส่วนบ้านเราที่เราสร้างมาก็ให้ลูกให้หลานเราก็มีอยู่แล้วถามว่าวันนี้ผมอยากมีลูกไหมผมอยากมีที่สุดเลยผมไม่ได้ต้องการอะไรไปมากกว่านี้แต่ภรรยาผมไม่อยากมีแต่ว่าไม่ว่ากันหัวใจผมคือเขาต้องการอะไรผมก็ให้เขาเพราะว่าเขาคือคนที่ผมรักมากที่สุดเคยไปปรึกษาคุณหมอเรื่องอยากมีทายาทบ้างไหมเคยครับคุณหมอก็บอกว่าให้รีบมีเพราะว่าตอนนี้สี่สิบแล้วก็หนักแล้วถ้าลูกจบปริญญาผมก็หกสิบแล้วอ่ะผมต้องนั่งรถเข็นไปงานรับปริญญาอีกจะว่าไปแล้วมันก็เลยเวลาแล้วจริงๆมันจะไม่เหงาล้อเวลาแก่เฒ่าก็อยู่ด้วยกันสองคนตายายไงหรือว่าธรรมชาติจะพรากใครจากไปก่อนถามว่าเหงาไหมมันก็คงเหงาแต่มันเป็นเรื่องที่ต้องเกิดอยู่แล้วไม่ว่าจะมีลูกหรือว่าไม่มีลูกสุดท้ายธรรมชาติของชีวิตก็จะนำพาเราไปอยู่จุดนั้นแน่ๆเรายอมรับความเป็นไปของชีวิตเราอนาคตผมไม่ทราบว่าจะทุกข์หรือว่าจะเหงาไหมแต่วันนี้ทำยังไงก็ได้ให้เราสองคนมีความสุขที่สุด